ไป 50 ไป50
200
ตอนนี้แม่น้ำสายครับ
ตังค์ นี่วัดไหลขิงนี่เดินมานี่มันก็นี่
นี่แม่น้ำสาย
เนี่ยที่ของแหม
นี่คือตลาดสายลมจอย
นี่เหรอ
ที่แม่สาย
ดวนพอกะ ถ้าตัวอยู่บ้านตัวจะได้หันกูนี่ ขายอ่ะขายแต่จิ้นหมูอยู่นั่น
มันเกิดว่าเราเกิดไปเกิดเงาเนาะ
ท่วม
สาธุเข้าละออกมาได้กำเตอน้ำนะแก่ขังนี่เจ้าเฮ้ย
ฝั่งพม่าแล้วครับท่าขี้เหล็ก
มันรวมมันเน่ามัน ฟองนี่เจอมันเกิดมันเกิง
ตลาด
อะไรครับไหน
ไก่ไก่ไก่ฟอง นี่ไก่
เราอยู่ฝั่งพม่าท่าขี้เหล็กกันนะครับตอนนี้
ฟองฟองอ่ะ
เออ ที่พม่า
มันมีโค้งวันออกกับโค้งวันตก รัชฉานนี่นะ จำน้ำพริกกันไปน้ำพริกกัน
ชั่วโมงกว่า
มันถูกอ่ะ
ต้องรอชั่วโมงกว่า
สักว่าจำได้ก็ สาธุกา
รถเยอะนะครับที่ฝั่งพม่าท่าขี้เหล็ก
โดมไว้ ตวายบังคม และขออภัย
เอ้าต่างคนต่างพังไหนเอ้าเอ้าไป
มันล็อกกันอยู่นี่ซะ ติดมากเลย
ไม่
โอ้
บ้านนี่ตาจะปืดถึมนี่
รถติดบ้านเลยครับที่หน้าด่านฝั่งท่าขี้เหล็กพม่า
นี่ก็นกหวีดมีบ่เป่า
เป่าบดังนี่หว่า
กิ๊กบ่เป่าตาย
เป่าแล้วเป่าแล้ว
เนี่ยตำรวจคนนี้งามเห็นนั่น
เอองานนะนะ เจ้าจอนหญิง
หมูดังอย่างมกกล้องนี่งาม
จมูกโด่งก็ได้น่ะ
คนบ้านเขามันบอกมีพุง
ไม่เอา
ยิงเข้าไปตั้งไหนมันติ๊กติ๊กกับยิงสั้นลงติ๊กติ๊กอะไส้เขา
ไอ้ยิงจะไปบ้านเฮานะบ้านเฮาบ้านเฮานี่เงาบ้านเขาขวาง
อันยัง
ยิง
อันยังอันยังเจ้าขวาง โอ้ยติดถึงที่แล้วรถ
สอด
ถนนที่
เป็นพม่าใช่ไหม
นี่มานัดอยู่ไหนนี่วะหนึ่ง
ฮะ
มานัด
บ้านของไกลไปเที่ยวคือชื่อสามครับบ้านเขาอยู่ตรงนี้เป็นร้านเสริมสวย แฟนทำเสริมสวย ที่ฝั่งท่าขี้เหล็กนะครับประเทศพม่า ร้านบัวพันธุ์เสริมสวยนะครับที่ฝั่งท่าขี้เหล็ก
อะไรเลเนีย
สามอะไรนะ
ฮะ
จำหน่ายตั๋วเครื่องบินโหนี่เป็นจัดทัวร์นะครับ
เลเนียใช่ไหม เลอะไรอ่ะ เครื่องบินภาษาพม่าว่าอะไร เลเนีย
ยืย
เลเนีย เลเนียจากสามน้อยเป็นสามหลง เพชรมาต่อเท่ากับสามหลง
มันน้อยไม่น้อย
สามน้อยที่ทางฟากิเหล็กนะครับที่ประเทศพม่า
เนี่ยสามน้อย
ครับตอนนี้อยู่ฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับมาแวะ บ้านไกลก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อสามน้อยทัวร์นะครับที่จัดไปเชียงตุงนั่นเอง วันนี้มาแวะที่เป็นร้านเสริมสวยแล้วก็เป็นบริษัททัวร์นะครับ เสาคูหา ครับเดี๋ยวเราจะไปเชียงตุงกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าขี้เหล็ก ฝั่งท่าขี้เหล็ก
บ่หอมแหม
กับยาคนยัง
16นี่ทุกปีลงไปกรุงเทพนะ16ที่ผ่านมานี่เลย
โอ้โห
ได้บอกไปสักคนลงไป
ตอนนี้ว่าที่ปั๊มน้ำมันนะครับระหว่างทางจากท่าขี้เหล็กมาเชียงตุง ไปเชียงตุงนะครับแวะห้องน้ำห้องท่าปั๊มน้ำมันนะครับระหว่างท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงเลยเราแวะปั๊มน้ำมัน ปั๊มใหญ่นะครับ สีโตสีของปตท. เข้าห้องน้ำกันครับที่เชียงที่ปั๊มน้ำมัน นี่ก็เป็นมินิมาร์ทครับ ครับอีกมุมหนึงนะครับที่ ปั๊มน้ำมันห้องน้ำ ก็มินิมาร์ท ต้องถ่ายไว้ก่อนที่ระลึกที่ระทึก <laughs> อะไรกันอะไรกัน ทำสร้างภาพไป ทำอะไรกันทำอะไรกันนะเนี่ย
มาต่อในไว้ขอได้บอกเนี่ยจะขอไปเสียแต่ได้เมื่อ รับก่อน
ก่อนเนี่ย
เออ
แต่ก่อนมันอยู่เป็นตำรวจ
ตรงนี้เจอด่านเก็บเงินนะครับที่เลยท่าขี้เหล็กมาหน่อยนะ
คุมในหมู่บ้านของ
ก็นี่ เอาไป12คนนะดักปิ้ง บ้านเขา นั้นก็
นั่นอ่ะ
นั้น เอามาแคร์ก็นั้นจอบเนาะ
ด่านเก็บเงินนะครับ
เออนั่นจำตัวตำๆหน่อยนะนั่นจำ
เออเอานั้นจอบ <laughs>
อ๋อละไอ
ဟိုဒီကပြီးမှအဲ့ရပြီးမှလား
ရတယ်ကျွန်တော်ပေးတယ်လေ
ဟောနေခေါင်းအဲ့
แล้วผมให้ละ
ค่าเท่าไหร่ครับกี่จัดเดี๋ยวทางด่วนเท่านะ
เก็บตังค์ด่วน
แม่เป็นคนจ่ายการทางด่วนทุกครั้งเลย
กี่บาทครับ ค่าด่าน5 บาท
ขึ้นตังด่วนแล้วเหรอนี่นะ
แล้ว
เจ้าออฟเลยก็ตายเขา เพื่อคุณยกตายเขา
ကြာနေပြီမြန်မာနိုင်ငံနော်
ผีเงี้ยปากก็ไม่
ตัวผู้โดยสารนะครับ
ภาษีมาน้อยเดี๋ยวเขาใส่มานักๆแบบนี้
เลยท่าขี้เหล็กมาหน่อย
เขาจะเก็บมันแบบนี้ครับ
พ่อเหมือนบ้านนั่นเอ็มมันเลยนี่เลย อันเอ็มผีบ้าบ้านเขาเลย
โจหนัก
ไม่ใช่เอ็มมันเหนีย
ด่านตรวจสินค้านะครับ เลยจะท่าขี้เหล็กมาหน่อยนึง เลนเมืองเลน
เมืองเลนกับน้ำเลน
เมืองเลน
เมืองเลน
แม่เดียวกันเนี่ยถ้ากายเมืองอย่างจะห้องไปหน้ามันนั่น
เมืองตะเลอกันแม่น้ำตะเลอน่ะ แม่น้ำ โอ้ในบ้านนี่นี่นะมาที่ที่เด้ ที่ที่ย่องในใส่ขนาดใหญ่เลย เช่นน้ำ ใส่บ้านนี่ต้องน้ำมาที่มาที่ที่ย่องหน่อยดิ
เมืองเลนเมืองเลนเมืองเลนฟ้าเดือ
ที่เป็นที่น้ำมาที่นั่น
เพียง เมืองเลนเมืองเลนบอก แต่เขาขายนะเออต้น อะไรวะ
เหมือนมาไหม้ไงเนาะ
ว่าเนาะ เด็กมันนอนดิ โอ้ยเออเด็กนอนเฝ้า ตัวก็นอนอยู่นั่น
ก็นอนเออเข้ามา อยู่ในขนมให้
นอนสบายค่ะขาย เมืองเลยนะครับ มาจากท่าขี้เหล็กนะครับ มีเขาขายดอกไม้ครับใต้ต้นไม้ นี่อะไรอ่ะ
พื้นนะโอ้
ขอบคุณนี้ใส่จะได้ไปหวานของ
นี่อย่างครับเนี่ย
อู้เคยถูอ่ะ
เดี๋ยวต้องแวะที่เมืองเลนนะซื้อของอยู่ เป็นหมดเลยเหรอ
ปวดไปแล้วปวดไปตั้งเยอะแล้วโทรหาไหนนี่
บ่เตอบ่แตกคือยัง
เอาใส่นี่เนี่ยหน้าผากนี่เนี่ย
ชื่อไปบ่ฮู้ใจหงใจไปฮู้
เนี่ยไข่ตู้ไข่แปลงอย่างมาเอากระเกียบนี่เขาใส่
อ๋อ
กีบกี้นี่การเขาตู้เขาแปลงมาเป็นหนอนไตขึ้นนี่นี่
อืม
เป็นหนอนไตขึ้นนี่ยุบยุบยุบ
อ๋อ
แล้วเขาแปลงมานะนี่ตะเกียบ ตะเกียบยา
เอาเก็บได้ไหม
นะ เอากีบลงกับกินนั่นกะ
อ๋อ
เอากีบลงจานกับกินนี่ถ้าเขาใส่เขาแปลงมานี่
อ๋อ
เป็นหนอนไตขึ้นนี่
อ๋อ
นี่เขาเอาดูแขนลิงแปลงนี่
โอ้เหรอโอ้โห
ก็ดีใส่หัวว่ะ
สเตอร์
สเตอร์
แผ่นเงิน เงินแต่นี่ จาเตอร์ นี่เขาจะเรียบแนบนี่ขึ้นไปจริงๆเลย
แม่น้ำ
จำเลยเนาะ
แม่น้ำเนี่ยก็นี่
แม่น้ำเลน
หูพึ่งแล้วเนอะ ถ้าทางจับเนี่ยหูพึ่งแล้วนะ มีหาปลา ด่านที่สองนะครับจากท่าขี้เหล็กไปจะไปเชียงตุง กี่จัดเอ้ย ด่านตั้งใจด่าน
โอ้ ตายกันดิ นี่แผลมันนี่
ข้าเนี่ย
ทีนี้ต่อได้ครับ เข้าด้านพ้นเหรอครับ คุณสาม กี่บาทนะครับที่ด่านนี้
ไว้
5 บาท
12 บาทครับ
12ด่านนี้12 บาท นี่ครับระหว่างทางได้มาแวะทานข้าวกันครับ นี่ครับ แม่น้ำระหว่างทางที่เราจะไปเชียงตุงนะครับจากท่าขี้เหล็กนะครับ น้ำแดงเลยนะครับนี่ ครับผมตอนนี้เรา แวะทานข้าวกัน ใกล้แม่น้ำนี่แหละครับ เราเทียบก่อนจอดก่อนเลยเพื่อจะหาข้าวกินกัน ต้องหาใบตองครับใบสักนะครับ ไปลองเพื่อจะนั่งกิน อ้าว เด็ดเด็ดเด็ด ช่วยกันช่วยกันเร็วๆคนละไม้ละมือ นี่ได้แล้วได้แล้วเร็วเร็วเร็ว นี่ไกด์ของเราคุณสามนะครับกำลังหาใบตอง
ไปหมดแล้ว
ปูนั่งเพื่อจะทานข้าวกัน
เออน้ำมันจุไปหมดแล้วพี่ มีแล้ว
ยาว
โอ้เต้น้ำถึงบนเนี่ยมันเวลาน้ำท่วมพอแล้วเนี่ย เวลาน้ำท่วมมาถึงบนนี่หมดเลย
หาใบสักนะครับไปปูนั่งทานข้าวกันที่ ระหว่างทางไปเชียงตุง หาข้าวกันกับข้าวกับปลาครับที่จะไปกิน เขาทำนี่เราลืมมาเสียมาครับจะไปเชียงตุงรถโดยสารประจำทาง นะครับทางไปเชียงตุงนั่นเอง หาที่กินข้าวกันครับ ไอ้ลุงไปไหนละ แล้วเนี่ยหาที่ลองนั่ง เอาใบสักนี่แหละ หาไปถือไป <laughs> พอหลัก <laughs> เป็นพระเอกกันหน่อยเนี่ย ฮะ ข้าวกับปลากันปลาอาหารกับข้าวกับปลาเพื่อจะทานข้าวเที่ยงกันนะครับตรงนี้
โอ้หนันค้ำอ่ะ ครับ ขี่รถไว้อ่ะ
เอาไปสักใบใหญ่ๆนะ ไปปูนั่งปูทานข้าวป่ะ เอาไปอีกนั่นน่ะไม่พอนั่นน่ะโน่นอันนี้เนี่ยข้างบนข้างบน อันนี้บนนี่เนี่ยบนนี่เนี่ย เอาไปปูนั่งนั่งกินข้าวนะ ไปดูได้ไปปูได้นั่งกันยังไง กินระหว่างทางไปเชียงตุงน่ะ เอาละครับ ต้องลองกินยังไงครับที่ ระหว่างทางเราจะทานข้าวเที่ยงกันนะครับ เด็ดเป็นใบก่อนกะ
นั่งเยียดขา
เด็ดเป็นใบนะ นี่ครับธรรมชาติเป็นอย่าง มาทานข้าวกันตรงนี้
มานี่ ยินดียินดีจมขาจมขา
ไอ้ปีไทยกับอีแม่ยืนอ้ำหัว นั่นน่ะนั่นน่ะเจ้านั่นน่ะ
เฮ็ดทอบตัวกะ หัวใจกะ
เฮ็ดทอบมันนะ
เดี๋ยว
เอามาจิ้มให้หน่อย
เฮ็ดทอบเฮ็ดทอบเฮ็ดทอบเอาหน่อย
เตสัก
นี่ครับทีมงานที่มาจากเชียงตุง ทานข้าวกันยังนะครับ เนี่ยอะไรบ้างเนี่ย
อร่อย ขนม
ขนม
ขนม น้ำพริกน้ำพริกอะไร
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกปลาร้าหรือเปล่า
ไปชิมดู ใบน้ำพริกกระเทียมโอ้โห จากเธอ
<laughs>
เอาเข้า
นี่แหละครับสร้างภาพกันเฮ้ย บรรยากาศได้บรรยากาศครับทานข้าวกัน บรรยากาศข้าวป่าบ่
ขายผีให้กำนุ
ติดเข้าเนี่ยเนี่ยมันคุยโยมก็เอกอะ
ลำ
ทำไปที รับกลับมาเยอะจ้ะ
จิ้นกันเนาะ
จิ้นจิ้น
โว้กินกินแหมกูเค็ดใส่สู
เอาไปกินเลย
เจ้าฐาน
เด็ดนี่ กับมือนี่
เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
นักศิลป์นักบุญเปิดมา ชีวิตจิตใจ อยู่เย็นเป็นสุข เนอเจ้าที่เนอ เศร้าเหวยฮะ
เว้ยเว้ยน้ำ